โอ้อาบน้ำ ไปอาบน้ำครับ น้ำเสร็จแล้วเหรอ ไม่อาบน้ำเสร็จไวจัง โดดน้ำแล้วโดดน้ำเร็วมา โดดน้ำในอ่างน้ำนี่เร็วมา มามามาโดดน้ำเร็ว โดดน้ำครับโดดน้ำเร็วมา มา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  เนี่ยน้ำโอ้โหดูเลยโดดจน ไอ้ที่ขาวๆนี่คือ แป้งแป้งบนตัวเขานะครับ อาบน้ำมันจะมี พวกเนี้ยแป้งนี้ออกมาจากขนของเขานะ จะดูสะอาดเลยนะ สะอาดไหม มาอาบอีกไหมอาบน้ำอีกไหม มา มาเร็วมาอาบน้ำเร็ว มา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  มาอาบน้ำเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว พอแล้วเหรอ อาบน้ำไวมากเลยวันนี้ ท่านผู้ชมยังไม่เห็นมาเฟียอาบน้ำเลยนะ นะพี่พี่ป้าป้านะนะอาอา ยังไม่ได้เห็นมาเฟียอาบน้ำเลย มา มาอาบน้ำครับ เร็วเร็ว โดดน้ำตุ้มเลยไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อาบน้ำเร็ว อาบน้ำเร็วเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้อาบไปแล้วเนี่ยอาบไปแบบ แป้งเต็มกะละมังเลยขาวหมดเลย มาแล้วมาอาบน้ำแหละ อาบน้ำแหละมา เช้าก็ฝนตกนะครับ จะอาบน้ำแล้วเหรอ จะอาบน้ำไหม เสียงอะไรอ่ะวิวิทย์อ่ะ ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ โอ้ยสายเข้าสายเข้า สายเข้าแล้ว ฮัลโหลแหละ สวัสดีครับอ่ะ โหล สายเข้าครับ สายเข้า <laughs> สายเข้าอ่ะ รับสิ รับสายหน่อย รับสายหน่อย ฮัลโหล ใครโทรมาครับ ฮัลโหล สายเข้าอีกแล้ว สายเข้าอีกแล้ว ใครโทรมา ฮัลโหล ใครโทรมาน่ะ ใครโทรมา ฮัลโหล โอ้ใครโทรเข้ามาอีกแล้วสายเข้า หัวเราะ ฮะ